สวัสดีครับ วันนี้ทางเรามีแบบฟอร์มสำหรับ สำหรับท่านที่ทำงาน ไอ ที นะครับ ก็จะเป็นการเบิกอุปกรณ์ ไอ ที นะครับ ซึ่ง แต่ละท่านสามารถเข้าไป ไปหาข้อมูลแบบฟอร์มตรงนี้ได้ที่ เอ ไอ เนอะหรือว่าไป ไปค้นหาตาม Google ก็ได้เช่นกันนะครับ ของเราจะเป็นเป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับผม ซึ่งเวลาเราไปหาข้อมูลก็คือจะอยู่ที่ wording ของเราเนอะนะครับ ซึ่งแต่ละท่านแต่ละคนจะหาแบบฟอร์มได้ไม่เหมือนกันนะครับ ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และก็ความต้องการ ใน ฟอร์มนั้นๆด้วยนะครับ อันนี้ของเราเพียงตัวอย่างนะนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจหรือว่าไม่มีเวลาหรือไม่สะดวกหาเองก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้นะครับ เดี๋ยวมาดูแบบฟอร์มกันนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นแบบฟอร์มการเบิกอุปกรณ์ ไอ ที นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เป็น เป็นฮาร์ดแวร์เนาะนะครับ หรือว่าตัวซอฟต์แวร์ก็ตามครับ แบบฟอร์มนี้ก็จะมี ส่วนที่หนึ่งเนาะนะครับ ก็จะมีการ request form มานะครับ ก็จะเป็น ทาง user ครับ หรือว่าทางเจ้าหน้าที่เองก็ตามครับ แล้วก็มีระบุรายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองก็จะเป็นรายการของอุปกรณ์ ซึ่งตรงนี้แต่ละท่านสามารถเข้าไปเพิ่มได้เนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เบิกอุปกรณ์ที่เป็นจอคีย์บอร์ดเมาส์นะครับ หรือว่าตัวซอฟต์แวร์หรืออะไรก็ตามนะครับ แต่ละท่านก็สามารถเข้าไปเพิ่มได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ของเราจะมี ฟอร์มนี้ให้จะไม่ใช่เป็น พี ดี เอฟ นะครับ แต่ว่าจะให้ทุกท่าน เอาตัวที่เป็น Word ตัวนี้นะครับ ไปใช้ได้เลยครับผม เผื่อว่าเราจะไปปรับแต่งเองเนาะนะครับ ถ้าเกิดเป็น พี ดี เอฟ เดี๋ยวจะต้องมาแปลงหาโปรแกรมเนาะ โอเค อันนี้ อันนี้คือเป็นรายการอุปกรณ์นะครับเนาะ ตัวนี้ทุกท่านเพิ่มได้ แล้วก็ ตรงส่วนที่สามจะเป็นการตรวจสอบแล้วก็ลบข้อมูลนะครับ หรือว่าลบ Data เนาะ ตรงนี้เราจะเอาหรือไม่เอาก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ก็ สามจุดหนึ่ง ก็จะเป็นเรื่องของการ backup ข้อมูลนะครับผมเนาะ อันนี้ก็ เราก็สามารถ ดูรายละเอียดได้นะครับ ถ้าเกิดหัวข้อไหน เราไม่ต้องการก็ลบออกได้เลยครับ แล้วก็ format เราก็จัดการมาจัดแจงใหม่เองได้เลยนะครับผม แล้วก็ส่วนที่สี่เป็นการตรวจสอบนะครับ ส่วนที่ห้าคือเป็นการ approve หรือว่าการอนุมัตินั่นเองนะครับ ส่วนที่หกก็คือเป็นการปฏิบัติตาม prompt compliance เนอะนะครับ แบบฟอร์มนี้ก็คือจะ อิงตาม compliance นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การเข้าไปดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปลงทะเบียนหรือเข้าไปเข้าไปที่ลิงก์เนาะนะครับ คือจะมีลิงก์อยู่นะครับ ผมจะมีลิงก์อยู่ให้นะครับผมเดี๋ยวผมขอแปะที่ตรงนี้แล้วกันเนาะผมขอเขียนไว้ที่ตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมลบออกครับ ทุกท่านเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลยครับ เข้าไปที่เว็บนี้ครับ ittraining.co.th แล้วก็ lab ครับ พอเราเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นการ Authent เข้าไปเนาะด้วยตรงนี้เราจะให้ Authent แบบ Google นะครับ การล็อกอินด้วย Google นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครมี Google ก็ล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เสมือนว่าเป็นการลงทะเบียนกับเรานะครับผม พอเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะเจอจะเจอลิงก์เนาะนะครับ เดี๋ยวผมเปิดลิงก์ให้ดูนะครับผม เข้ามาลงทะเบียนที่เว็บไซต์นี้นะครับ พิมพ์ ไอ ที Training แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น lab นะ แล้วก็กด enter เลยครับ พอเราเข้ามาตรงนี้จะเห็น login ด้วย Google เนาะ ตัวนี้คือจะเป็นการลงทะเบียนนะครับ การลงทะเบียนหรือว่าเป็นการเข้าไปเอาลิงก์เนาะนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ พอเรากดไปแล้วครับ ก็จะมีถามนะครับ ให้เราใส่ Gmail ของเรา เป็น Gmail อะไรก็ได้ครับ ผมจะใส่ Gmail ของคนนี้แล้วกันนะ อของนายฉันทะนะครับ พอเราเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเจอตรงนี้เนาะนะครับเราก็จะเจอตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดแบบฟอร์มทั้งหมดเลยนะครับ เป็นอันนี้คือผมได้มีการรวบรวมแบบฟอร์มทั้งหมดเลยนะนะครับ แบบฟอร์มทั้งหมดเลยนะครับ ในแบบฟอร์มที่เป็นของ ไอ ที แล้วก็ทำการ Copy แล้วก็ไปวางได้เลยครับ ก็ไปเข้าดาวน์โหลดได้เลยนะ ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่ครับตรงนี้ปึ๊บอันนี้เน็ตผมอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับ ก็พอเรา Copy ลิงก์นี้เข้าไปนะครับ แต่ละท่านก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนี่ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ทุกท่านก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะ ตรงนี้ครับ ก็จะมีที่เป็นเป็น Word แล้วนะครับ ก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับ หลายตัวเลย ก็เดี๋ยวลองคลิกดูสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับ ตรงนี้นี่เป็นแบบฟอร์มอย่างนี้เลยครับ ตรงนี้ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะ ตรงนี้ดาวน์โหลดได้เลยครับ ตรงนี้ เหมือนอ่ะโอเค น่าจะดาวน์โหลดได้เลย อันนี้ขอรับสิทธิ์ด้วยเนาะนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมปรับให้ให้ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวปรับให้ให้ได้ดาวน์โหลดนะ ตรงนี้ทุกท่านก็มาดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม ตรงนี้รีบรีบดาวน์โหลดนะครับผม เพราะว่าตรงนี้เราอาจจะมีการเปิดเป็นเป็นครั้งครั้งเนาะนะครับ ก็ทางทางเจ้าที่ที่ดูแลของเราก็จะมีการการจัดตารางตรงนี้อยู่นะครับ ในช่วงของการดาวน์โหลดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิด ฟอร์มนี้สนใจอ่าฟอร์มนี้น่าสนใจหรือว่าเป็นประโยชน์นะครับ ทุกท่านสามารถนำฟอร์มนี้ไปแชร์ต่อให้กับน้องๆ กับเพื่อนๆ กับพี่ๆ หรือท่านที่สนใจก็ได้นะครับผม สวัสดีครับ